นะครับประการที่สอง เรามาดูนะครับ ประการที่สองสายตาของพระเยซูที่มองแบบไม่ได้ประณามนะแล้วก็ไปฟ้องผิดใคร นะครับนั่นคือ เพราะการที่เราจะไม่ได้มองและฟ้องผิดใครพระเยซูมองเห็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าจะทำในชีวิตของผู้หญิงคนนั้น การที่เราจะมีสายตานะครับฝ่ายวิญญาณ ที่เป็นสายตาที่ไม่ประณามฟ้องผิดใครเราจะไม่ได้แค่ดูการกระทำแต่เราจะมองเห็น พระพรที่พระเจ้าจะทำกับชีวิตของคนคนนั้น นะฮะคือเป็นแต่เอเมนเป็นแต่บ่มีความเชื่อพี่น้องนี่ เป็นยังไง เอเมนนะฮะ นะฮะ เมื่อนั้นมื้อนี้บ่มีก๋วยเตี๋ยวบ่ก็เลยบ่เอเมนดัง เป็นขัดจังได๋บ่ นะ เป็นเอเมนคือจะขัดจังได๋บ่เด้อ อาเมนกลับมานะ ถึงไหนถึงมองเห็นพระพรที่ยิ่งใหญ่การที่เราจะมีสายตาที่ไม่ประณามฟ้องผิดใคร เราต้องมองเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตของเขา เราอาจจะมองเห็นนะเห็นเด็กๆวิ่งมาเราจะหูคนนี้ เราต้องมองเห็นเขา นะ เป็น ทีมนมัสการนะที่พระเจ้าเจิมมาก นะทั้งๆที่ตอนนั้นเขากำลังงัดข้อกันอยู่ กำลังนะใส่เฮดล็อกนะเล่นนะต่อสู้กันอยู่ เราก็ต้องมอง เขาเป็นคนที่พระเจ้าจะใช้การได้ เราจะมองใครทุกคนที่เข้ามาที่นี่ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่า พระเยซูจะใช้ พระเยซูจะใช้ท่านใช้คุณแม่บานเย็น นำคนไทยคนลาวมากมาย เข้ามาหาพระเจ้า พระเจ้าจะใช้ท่าน เราต้องมองเห็น อาเมนไหมครับพี่น้อง พี่น้องดูคนข้างๆอีกรอบหนึ่ง ท่านมองเห็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าจะใช้เขาหรือยัง ถ้าไม่เห็นมองอีกครั้งหนึ่ง มองเดี๋ยวมึงคือตาเหลือบๆ สิใส่เดียวได้พระเจ้าใส่เขาจังได้ ภรรยาหันไปมองสามีโอ้ย พระเจ้าสิใส่เจ้าอยู่บ่เฒ่าเอ้ย สามีหันไปมองภรรยาก็โอ้ความเชื่อค่อยหายหมดแล้ว นี่คือการมองด้วยมนุษย์ แต่เราต้องมองเข้าไปในฝ่ายจิตวิญญาณ เราต้องเห็นโอ้โหเขาจะเทศนา เขาจะลุกขึ้นเทศนา คุณวินมองคุณหนุ่ยนะอยู่ทางนั้น เราเห็นโอ้โหคุณหนุ่ย จะเป็นนักเทศนาต่อไป อาเมน นะ คุณแม่น้อยก็หันมองพ่อแก้ว เขาจะเป็นผู้รับใช้เขาจะเป็นผู้เทศนาคนกลับใจรับเชื่อ1 ล้านคน คือเป็น1 ล้านคนอยู่บ่อาจารย์คือเป็นยังซี่ ความเชื่อฉันไปใส่เบิดดอน การพี่น้องท่านต้องสร้าง นะความเชื่อ ความเชื่อท่านต้องเห็นภาพก่อน เห็นภาพหลับตามองเห็น หลับตามองเห็น เขาต้องเป็นคนที่พระเจ้าใช้การได้ อาเมนไหมครับไม่ใช่มองเห็นกันและกันโอ้โหคือเป็นตาบอดีนอนหลายมือเถอะเจ้า โอ้ พอคริสเตียนมองหน้ากันค่อยก็เหมือนความเชื่อ ถ้าเป็นแบบนั้นเรียบร้อย ท่านต้องมองมีสายตาแบบพระเยซูมองเห็นว่าพระเยซูยิ่งใหญ่ ถึงแม้วันนี้มองเท่าไหร่มันก็อาจจะไม่เห็น ท่านรู้ไหมว่า นะอนาคตของท่านถูกกำหนด ด้วยความคิดของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้น มาจากใจแล้วก็ลงมาที่ปากแล้วก็พูดออกไป พี่น้องท่านต้องมาจากความคิดคิดแล้วก็พูดออกมา แล้วก็เกิดผล ผู้บางคนคิดก็ยังบ่ได้อยู่ก็เลยเว้าบ่ได้ อาเมนไหมฮะ ท่านต้องมีความคิดโอ้เจริญรุ่งเรืองนะฮะ ท่านต้องพูดออกมาเต็มไปด้วยพระพรเต็มไปด้วยพระพร ตื่นเช้าขึ้นมาเห็นเด็กเห็นลูกอ่ะ โอ้ยคือสิเรียบร้อยแล้วล่ะโตไปนะ เป็นตาขึ้นยากน้ำเนาะ โอ้ยเป็นตายากขึ้นยากขึ้นยาก เราคิดอย่างเงี้ยมันก็เรียบร้อยพี่น้อง เราต้องสร้าง มิติฝ่ายวิญญาณ เอเมนไหมครับพี่น้อง พระเจ้าไม่ให้เรามาในโบสถ์เพื่อมามองแต่แง่ลบๆ เพื่อหมดความหวังพระเจ้าให้เรามีความเชื่อ อาเมนไหมครับพี่น้อง เราต้องเชื่อว่าพระเจ้าจะใช้การเรายิ่งใหญ่ เอเมนไหมครับ1 โครินธ์บทที่2ข้อ9ถึง12ได้พูดเอาไว้ดังนี้ ดังที่มีเขียนไว้ว่าสิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยินและสิ่งที่ใจมนุษย์คิดไม่ถึงคือสิ่งที่พระเจ้า ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ พระเจ้าได้ทรงสำแดงสิ่งเหล่านี้กับเราทางพระวิญญาณ เพราะว่าพระวิญญาณทรงยังรู้ทุกสิ่งแม้ความล้ำลึกของพระเจ้า อันความคิดของมนุษย์นั้นจะมีใครยังรู้ได้ถ้าไม่ใช่จิตวิญญาณของมนุษย์คนนั้นเอง พระดำริ ของพระเจ้าก็ไม่มีใครยังรู้ได้เว้นแต่พระวิญญาณของพระเจ้าเช่นกัน เราไม่ได้รับวิญญาณของโลกแต่ ได้รับพระวิญญาณซึ่งมาจากพระเจ้าเพื่อ จะได้รู้ถึงสิ่งต่างๆที่พระเจ้าประทานแก่เรา ในตอนนี้กำลังบอกว่า เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนนั้นคนนี้ แต่วันนี้พระเจ้าได้ประทานพระวิญญาณ ที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของเราทั้งหมดทั้งสิ้น เราอาจจะรู้แค่ใจเราคิดอะไร แต่พระเจ้าจะรู้อนาคตของท่าน วันนี้อนาคตของท่านจะถูกเปลี่ยนโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณจะเปลี่ยน นะและมาจากความคิดของท่านด้วย เราจะไม่มีทางที่จะไปไกลเกินกว่าความคิดของเราได้ ไม่มี นะ พระเจ้าจะไม่ให้เราแบก สิ่งที่มันเกินกำลังของเรา เหมือนพ่อแม่จะไม่มีทางที่จะให้ลูกนั้นแบกสิ่งที่มันหนักเกินกำลังของเขา ดังนั้นจุดที่พระเจ้า จะอวยพรในชีวิตของท่าน ท่านต้องคิดใหญ่ ท่านจะไม่สามารถไปเกินความคิดของท่านถ้าวันนี้ท่านเชื่อว่าท่านหายโรคท่านหายแล้ว แต่บางคนก็มาเบิ่งแต่อาการมันคือเฮ้ยผู้นำอธิษฐานในนามพระเยซูในนามพระเยซูจงหาย มันคือเจ็บๆอยู่คือเก่าเฮืออาจารย์ สิเศร้าอยู่บ่เนี่ย โอ้ยคือสิเป็นตะบ่เศร้าดอกเนาะ อาจารย์เพิ่นอธิษฐานเป็นความเชื่อเพิ่นซื่อๆนั่นล่ะตามพิธีการ นะ เดี๋ยวไปกินยาจัก2 เม็ดก่อนก็สิเศร้านะ เราจะต้องมีความเชื่อ ถ้าวันนี้ท่านเชื่อว่าท่านหายโรคท่านก็หายโรคแล้วท่านเชื่อว่าท่านมั่งคั่งท่านก็มั่งคั่งแล้ว อาเมนไหมครับ มิติฝ่ายวิญญาณจะเปลี่ยน ท่านเชื่อสิ่งใดสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ถ้าวันนี้ท่านเชื่อว่าโอ้ยเรียบร้อย จบแล้วอนาคตฉัน มันก็จะจบอยู่เท่านี้ โอ้ยบ่ไปใส่มาใส่เด้อมันก็เรียบร้อยอีกแล้ว ดังนั้นวันนี้เราต้องเชื่อว่าพระเจ้าให้ท่านมารู้จักพระองค์เพื่อจะทำการดี เราจะไม่ดูความจำกัดในชีวิตของเราว่าโอ้โหฉันอายุมากกว่าจะก้าวขาก็เมื่อยแล้วสบเอ้ย สิให้ฉันไปรับใส่ยังได้ก้าวขาฉันก็เมื่อยไม่พี่น้องต้องเชื่อว่าพระเจ้าจะให้กำลังท่าน เอเมนไหมครับนี่แหละผมจึงประทับใจมากเลยที่นะลูกสะใภ้ของคุณยายเรียนที่เขาอาจจะพิการที่ขาแต่ใจเขาไม่พิการ บางคนนี่บ่พิการแต่ใจพิการไปแล้ว ใจนั่งรถเข็นไปแล้ว วิญญาณนั่งรถเข็นแล้วเรียบร้อยแล้วฉัน นะ อยากจะเข้าห้อง ICU ฝ่ายวิญญาณเหลือเกิน บางคนนี่นะร่างกายแข็งแรงแต่หัวใจอยู่ห้อง ICU ฝ่ายวิญญาณ นะเป็นคริสเตียนนะฮะ มันยางมาโบสถ์แต่ว่าหัวใจเข็นรถเข็น มานมัสการนะปานนั่นจะไปสู่กับผี ขับผีออกในนามพระเยซูแต่ละคนนั่งรถเข็นไฟวิญญาณหัวใจโอ้ นะ เป็นกองทัพนะ พิการฝ่ายวิญญาณ บัตรไม่ได้วันนี้หัวใจของเราต้องมีความเชื่อ ความเชื่อเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณ ท่านต้องมองเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตของท่านเองและคนข้างๆนะเห็นหน้าเจียมเจียมทั้งสี่ต่อไปพระเจ้าก็สิใส่ดักอ่านได้ มองหน้ากันและกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วบอกคนข้างๆว่าพระเจ้า จะใช้ชีวิตของท่าน อาเมน นั่นแหละพี่น้อง ท่านรู้ไหม ผู้หญิงคนที่คนจะเอาหินขว้างตายผู้หญิงคนนี้ที่ล่วงประเวณี แต่ในวันหนึ่งประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้ว่า เขา เป็นหนึ่งในสตรีที่ติดตามพระเยซู และอยู่นะกับพระเยซูและครอบครัวของเขา วันที่พระเยซูตรึงที่ไม้กางเขน ผู้หญิงคนนั้นคนนี้นี่ก็อยู่ที่นั่นด้วย จากคนที่ นะจะถูกประหาร แต่เขา กลับใจและเขาเห็นว่าพระเยซูให้อภัยเขา ความบาปหรือการเปลี่ยนแปลงชีวิตมันไม่ใช่มาชี้หน้าบาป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  ไม่ใช่เอาพระคัมภีร์มาตีหัวกัน นะแต่เราการที่คนจะเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ใช่ว่าอะไรผิดอะไรถูกแล้วเขาจะเปลี่ยน ข่อยหู้ยุข่อยบ่เปลี่ยนมีหาบอกนะ สิว่าไดจันบ่เปลี่ยนมีหาอยู่ เขาจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเขาได้รู้เขาได้สัมผัส ว่าคนนั้นรักเขา เขาจะรู้ว่าด่าเขาหรือเตือนเขาเขาจะรู้ว่าคนนั้นรักเขาไหม มันเป็นแบบนั้น เราเหมือนกันไปด่าลูก นะ ลูกก็จะสัมผัสได้ตอนนี้นะแม่ด่าด้วยเนื้อหนังแน่นอน ลูกก็จะสัมผัสได้แต่เขาจะฟังเรา เมื่อเรา มีความรัก วันนี้คนจะเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนคนจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนไม่ได้มาจากคำสอนดีผมเชื่อเลยว่าวันนี้ผมสอนจนพระเยซูกลับมาก็ไม่เปลี่ยนหรอกฮะ ถ้าผมไม่มีความรักนะที่จริงใจ นะ ถ้าวันนี้ผมสอนไปแต่การกระทำของผมมันไม่ได้เป็นอย่างที่สอนนะ จงแจกจ่ายบ่เคยแจกจ่ายจักเทื่อ นะฮะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงบนนมัสการจักเทื่อ นะฮะ รักพี่น้องเซ็งเป็ดทุกคน นะ ฮะ ไม่มีใครเปลี่ยนหรอกครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคนจะเปลี่ยนเพราะเขาได้สัมผัสความรักของพระเจ้า เขาได้รู้ว่า ผู้นำคนนี้รักเขาจริงๆสิ่งเหล่านี้มันจะมีเวลาที่จะพิสูจน์ เอเมนไหมครับพี่น้องดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะมีเวลาที่จะพิสูจน์ เขาจะรู้คนจะเปลี่ยนก็เพราะว่าเขารู้ว่าพระเยซูรักเขา ดังนั้นหน้าที่ของผมไม่ได้สอนว่าบาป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  หน้าที่ของผมสอน ให้ท่าน ได้เห็นถึงความรักที่พระเยซูมีให้แก่ท่านต่างหาก ผมสอนได้เท่านี้จริงๆผมไม่มีสิทธิ์ที่ไปตัดสินใครว่าเจ้าบาปเจ้าผิดเจ้าชั่วร้าย นะฮะ พระเจ้าสิบกอกน้ำเจ้านะ ไม่มีสิทธิ์หรอกแต่สิ่งที่เกิดขึ้นผมอยากที่จะให้ท่าน เห็นว่าพระเยซูรักท่านยังไง นะแล้ววันหนึ่ง ถ้าผู้หญิงที่ทำบาป นะกลับใจจากความบาปของตัวเองได้เหมือนผู้หญิงที่ผิดประเวณีในคนนี้ เขายินดีที่จะติดตามและเป็นสาวกของพระเยซู เพราะพระเยซูก็ไม่ได้อะไรเลยแต่พระเยซูแสดงออกถึงความรักและการให้โอกาส วันนี้ ทุกคน อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ การให้โอกาสคนคือการแสดงออกถึงความรักจริงๆนะเราไม่ได้รักเพราะว่าเขาทำดี เราไม่ได้รักเพราะว่าคนอื่นทำดีกับเราหรือมีผลประโยชน์ต่อเรา แต่เรารักเขาเพราะเขาเป็นลูกของพระเจ้า เรารักกันและกันเพราะว่าทุกคนเป็นลูกของพระเจ้า ดังนั้นวันนี้ความรักของพระเจ้านั้นสายตาของพระเยซูที่ไม่ประณามไม่ฟ้องผิดใครนะครับ เป็นสายตาแห่งความรักความรักจะนำไปสู่นะชีวิตที่บริบูรณ์ในทุกสิ่ง ความรักจะทำให้ท่านกล้า ที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อคนอื่น ความรักจะทำให้ท่าน ไม่เปิดเผย คุยเขี่ยแคะ นะ ความผิดของกันและกันแต่ความรักจะเสริมสร้างและให้โอกาสกันและกัน จะไม่บอกว่าผิดผิดผิดได้ข่อยบ่อยู่นำเจ้าดอกเจ้าบาปนะ ถ้าเราคิดแบบนี้หนาทุกคนนั่นแหละ เรานี่มาถึงจุดหนึ่งเราเป็นคนบาปที่อยากจะกลับใจแค่วันนี้ท่านมาคริสตจักร ก็ถือว่าท่านส่วนตัวผมนะ แค่ท่านมาคริสตจักรผมก็รู้แล้วว่าท่านรักพระเจ้า นะ ตอนแรกๆอาจจะมาเพราะว่ามาดูก่อน นะบางคนอาจสิตัวถือตัวให้มากินข้าวนะ อาหารแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนะ เป็นแบบนั้นนะเพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจความอ่อนแอพี่น้องแต่จะมองดูใจลึกๆเขารักท่านเขาก็เลยพาท่านมาหาพระเยซู พระเยซูเป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความรัก พระเยซูเป็นพระเจ้าที่พร้อมจะให้โอกาสกับเราทุกสิ่งทุกอย่างถ้าวันนี้ นะผู้หญิงคนนี้ที่เคยทำบาปอย่างมากมายแต่พระเยซู ได้เปลี่ยนชีวิตของเขาแค่ ไม่เอาโทษเขาไม่ประณามเขาชีวิตของผู้หญิงคนนี้เปลี่ยน แล้ว เราล่ะ ถ้าเราวันนี้ไม่ประณามฟ้องผิดพี่น้องนะครับ จะมีสักดวงกี่ดวงวิญญาณล่ะ ที่เขาจะถูกเปลี่ยนแปลง เขาจะเป็นสาวกที่แท้จริง เขาจะเต็มที่กับพระเจ้า นั่นคือสายตาที่พระเยซูปรารถนาอยากให้เราเป็นวันนี้ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่เรา จะนะมีหัวใจที่เป็นเหมือนพระเยซูเราจะค่อยๆสมบูรณ์แบบมากขึ้นถ้าเรารู้ว่าพระเยซูรักเรา เราไม่ได้ดีเพราะว่าตัวเรากระทำแต่เราอยากจะเป็นคนดีอยากจะเป็นคนที่พระเจ้าใช้การได้ผ่านความรักที่พระเยซูมีให้แก่เรา วันนี้นะพี่น้องคนไหนถ้าท่านรู้สึกเจ็บปวดอะไรต่างๆรู้สึกขมขื่นใจกับพี่น้องอะไรต่างๆวันนี้ให้ท่านได้อธิษฐานกับพระเจ้าให้อภัยคนที่ทำผิดต่อท่านให้อภัยคนที่เหตุการณ์ต่างๆมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านพ้นมาแล้วหลายปี ท่านก็ยังไปเก็บไว้อยู่ เก็บไว้โอ้ย10 ปี20 ปี นะ40 ปีกันแล้วมันมีเรื่องหนึ่งมีลูกชายคนหนึ่ง ไม่ให้อภัยพ่อ เขามองว่าพ่อทำร้ายเขาและไม่ยุติธรรมกับเขา ทำร้ายเขาและไม่ยุติธรรมกับเขาจนในที่สุดเขาก็ประชดตัวเองโดยการไม่ทำงาน และใช้ชีวิตแบบแหลกเหลว จนเป็นเวลา30 ปี ในที่สุดชีวิตของลูกคนนั้นผู้ชายคนนั้นจากเขาเด็กจนเขาโต ชีวิตของเขาถูกกักขัง และการไม่ให้อภัยการไม่ลืมเรื่องสิ่งเหล่านี้มันทำร้ายชีวิตของเขาเกือบ40 ปี วันนี้อย่าให้ผีมารซาตานมากักขังชีวิตของท่าน เพราะการที่เราไม่ให้อภัยคนอื่นเพราะการจดจำสิ่งที่มัน ผิดพลาดมาแล้ว พระเจ้าอยากจะปลดปล่อยเราที่เราจะให้อภัยเราให้อภัยนั้น ไม่ได้เป็นผลดี แค่คนที่เราให้อภัยเขาแต่เป็นผลดีกับตัวเราเพราะเราจะออกจากกรงขัง ของฝ่ายวิญญาณ เราจะหลุดออกจากกรงขังฝ่ายวิญญาณ วันนี้ ไม่ว่าเราจะเคยถูกทำร้าย คนผิดคำพูด เราอาจจะเสียใจมาจากมนุษย์มากมายให้ท่านลืม ให้หมด แล้วมองที่พระเยซู มนุษย์ไม่สามารถที่จะทำให้ท่าน อิ่มเอมใจได้ มนุษย์ไม่สามารถที่จะตอบสนอง เพราะเขาก็เป็นคนบาปไม่ต่างอะไรกันกับเราทุกคน ดังนั้นเราจะหาความดีจากมนุษย์ท่านจะมองหามันก็หาแทบจะไม่ได้ แต่ผู้เดียวที่จะเป็นผู้ที่ยุติธรรม ผู้ที่เป็นความรักที่แท้จริง ผู้ที่ไม่เคยที่จะทำร้ายท่านเลยนั่นคือพระเจ้า ดังนั้นเราจะต้องมองที่พระเจ้า นะครับเราจะมองที่พระเจ้าเพื่อชีวิตของท่านจะจำเริญขึ้นเราจะออกจากกรงขังฝ่ายวิญญาณ และท่านจะถูกปลดปล่อย ผู้หญิงคนนี้ เขาถูกปลดปล่อยเพียงแค่คำพูดเดียวของพระเยซู ผู้อื่นไม่เอาผิดเจ้า เราก็จะไม่เอาผิดเจ้า วันนี้ถ้าเราอภัยให้กับคนที่เคยทำผิดต่อเรา ท่าน จะเป็นคนที่พระเจ้าใช้การได้อย่างมากมาย อาเมนไหมครับพี่น้องให้เราปรบมือขอบคุณพระเยซูร่วมกัน พี่น้องครับในเวลานี้ ให้เราได้มีโอกาสได้สำหรับ พี่น้องที่อยากที่จะรับเชื่อในพระเจ้าแล้วก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น นะครับอยากที่จะมีโอกาสได้ให้พระเจ้าเข้ามาพาท่านไปสู่ในชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ไปสวรรค์ วันนี้ให้ท่านได้พูดตามผมนะครับ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่นะครับและก็พระเจ้าช่วยท่านได้ทุกเรื่องคนที่ถูกผีมารซาตาน รังควาน นะครับหรือโดนคำแช่งสาปหรือเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ในชีวิตต่างๆวันนี้พระเยซูช่วยตัดเวรกรรมบ่วงกรรมต่างๆจากชีวิตท่านได้ นะครับให้ท่านเปิดใจต้อนรับพระเยซู ท่านพูดตามผมนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านได้รู้จักพระเยซู ข้าแต่พระบิดาเจ้า ในนามพระเยซู ข้าพเจ้า ขอเปิดใจ ต้อนรับพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า ตัดเวรกรรม บ่วงกรรมต่างๆอดีต ที่เคยมีส่วนร่วม กับไสยศาสตร์ เวทมนต์คาถา ในวันนี้ ขอพระโลหิตของพระเยซู ชำระลูก บาปกรรมเวร ต่างๆให้บริสุทธิ์ ด้วยฤทธิ์พระโลหิต จากการตายที่ไม้กางเขน ขององค์พระเยซู โลหิตของพระเยซู ชำระลูก พ้นบ่วงกรรม โรคภัยไข้เจ็บ และการรังควานของผีมารซาตาน วันนี้ ลูกขอต้อนรับ องค์พระเยซูคริสต์ เป็นพระเจ้าในชีวิตของลูก ขอพระองค์ นำพาลูก ที่จะเดินในเส้นทางที่ถูกต้อง ขอพระองค์ โปรดเมตตา ในชีวิตของลูกและครอบครัวของลูก ลูกจะขอติดตามพระเยซู และศึกษาเรียนรู้ เรื่องของพระเยซู และ นับถือพระเยซู ให้พระเยซูเป็นพระเจ้าของลูก ตั้งแต่วันนี้ เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจึงอธิษฐาน ต้อนรับพระเยซู เป็นพระเจ้าในชีวิต จึงอธิษฐาน ในนามพระเยซู อาเมน ครับพี่น้องในวันนี้ ท่านต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตแล้ว และให้ท่านอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็หาคริสตจักร ที่อยู่ใกล้บ้านท่านได้เข้านะครับและเรียนรู้เรื่องของพระเยซู และชีวิตของท่านจะเป็นชีวิตที่ เปลี่ยนใหม่ นะครับถ้ามีโอกาส
ให้ชีวิตเป็นไป
นะครับได้เจอกัน นะครับท่าน
ตามพระทัย
ก็ ท่านได้รู้จักพระเยซูถ้าได้มีโอกาสได้เจอกันนะครับเราก็ทักทายกันนะครับผมก็จะดีใจเป็นอย่างมากที่ท่านได้ต้อนรับพระเยซูนะครับและเป็นคริสตชน นะครับ
อำนาจ
เป็นชาวสวรรค์แล้วขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ
ใดๆนอกเหนือพระองค์
อาเมนครับผม
เมื่อพระองค์ทรงตรัสสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมา เมื่อพระองค์สัญญาสิ่งใดต้องเป็นเช่นนั้น ในความรักที่ไม่แปรเปลี่ยน ขอจำนนทุกสิ่งกับพระองค์ ให้ชีวิตเป็นไปตามพระทัย ถึงแม้ท้องฟ้าแผ่นดินจะสูญสิ้นไป แต่ทุกถ้อยคำพระองค์ไม่สูญสิ้นหาย ทรงห้ามสิ่งใดสิ่งนั้นไม่อาจต้านทาน ตรัสแล้วจะไม่เปลี่ยนคำไม่ล่าช้า ไป เมื่อพระองค์ทรงตรัสสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมา เมื่อพระองค์สัญญาสิ่งใดต้องเป็นเช่นนั้น ในความรักที่ไม่แปรเปลี่ยน ขอจำนนทุกสิ่งกับพระองค์ ให้ชีวิตเป็นไปตามพระทัย เมื่อพระองค์ทรงตรัสสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมา เมื่อพระองค์สัญญาสิ่งใดต้องเป็นเช่นนั้น ในความรักที่ไม่แปรเปลี่ยน ขอจำนนทุกสิ่งกับพระองค์ ให้ชีวิตเป็นไป ตามพระทัย